เพราะคนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงร้านเราก็จะบอกว่าไอเนี้ยร้าน Bunny Buns เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วอ่ะร้านเราเป็น ร้านอาหารที่ค่อนข้างจะหลากหลาย จะมีทั้งอาหารจีน อาหารไทย แล้วก็อาหารญี่ปุ่น อาหารอเมริกัน ผสมกันอยู่ในนั้น ครับสวัสดีครับผมออฟนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Bunny Buns ครับก่อนที่จะมาเริ่มทำ ร้านอาหารมาก่อนเป็น นักดนตรีกลางคืน แล้วก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษดนตรีด้วยครับผมแล้วก็ทำมาได้สัก พักใหญ่ๆเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็จนมันอิ่มตัวละก็อยากจะมี กิจการเป็นของตัวเองก็เลยเริ่มทำจากร้านเล็กๆก่อนในบ้าน เพราะว่ามันยังไม่ได้เสียค่าเช่าอะไรเนาะแล้วก็เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนครับผมก่อนที่จะย้ายมาอยู่ ตรงสาขานี้ครับผม เบอร์เกอร์พิซซ่าคือ2ตัวนี้มันจะเป็นความรู้ของเราก่อนที่เราฝึกทำแล้วก็ทำขายมาตั้งแต่ตอนเรายังเป็นนักดนตรีละอาหารญี่ปุ่นพวกดงบุหรี่หรือว่าคาเรไรซ์พวกนี้มันจะเป็นอาหารที่ออฟทำกินเองเมื่อก่อนตอนที่อยู่บ้านอยู่แล้วเป็นอาหารหลังครัวอาหารที่เราทำกินกันเองอ่ะ
ปกติผมมาทานนี่ค่อนข้างบ่อยมากครับ สัปดาห์หนึ่งประมาณ 4 วัน เมนูหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ที่ผมชอบทานบ่อยๆก็คือข้าวหน้าปลาซาบะ แล้วก็ขนมปัง ผมชอบมากเลย โดนัทซอสราดซอสคาราเมลนะครับ
ข้าวหน้าปลาซาบะซึ่งอันนี้ก็ เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชอบนะเพราะว่าจะมี เขาเรียกเทคนิคการทำของข้าวเตาย่างกัน แต่ของเราจะเป็น นึ่งปลาให้เนื้อมันชุ่มก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมา burn ตัวหนังให้มัน หอมกลิ่นควันนิดๆครับผมก็จะออกมาเป็นข้าวหน้าปลาซาบะของเวอร์ชั่นของร้านเรา เมนูถัดไปครับเป็นเมนูมาโบโทฟูหรือว่าเต้าหู้ผัดซอสเสฉวนแบบจีน จริงๆเมนูนี้เป็นอีกเมนูที่พลิกแพลงกันมาด้วยตัวซอสของตัวนี้มันเป็นซอสที่ออฟใช้ทำ เมนูราเมง ทั้งจีนทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นมันรวมกันเป็นในนี้แหละมันจะไม่ค่อยเหมือนซอสเสฉวนของที่เราเห็นสำเร็จกัน
อาหารรสชาติค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เลยครับ ก็จะเป็นหมูตุ๋นผัดซอสเต้าซี่ โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นเมนูที่หาทานยากแล้วก็รสชาติมันก็เข้มข้นดี
หมูตุ๋นซอสเต้าซี่ครับผมเต้าซี่ก็คือเต้าเจี้ยวดำเป็นเมนู จีนๆแต่รสชาติ จะออกเผ็ดนิดนึงเป็นจีนแบบฟิวชั่น เมนูนี้เสิร์ฟกับน้ำพริกน้ำปลา ร้านตั้งอยู่เส้นถนนราชพฤกษ์ เลยร้านกอการย่างมาประมาณ2ล็อกครับผมเส้นเดียวกับร้านข้าวมากข้าวฟ่างร้านกอการย่างอยู่เยื้องๆกับหมู่บ้านปาจรี หยุดเฉพาะวันจันทร์ครับผมอยากทานอาหารหลากหลายเชื้อชาติที่ไม่ใช่แค่อาหารญี่ปุ่นเรามันจะมีทั้ง breakfast มีทั้งไทยเป็นไข่ลวก breakfast แบบแซนด์วิช breakfast แบบ sourdough ก็มีบริการตั้งแต่ 7:30 นเลยครับผม ครับ